ขับเร็วแท้
โอ้ลั่นเลยเว้ย สวัสดีครับอยู่กับผมครับรถดั้มซิ่ง ดินด่วน โอ้กระเตื้องเฮฟแท้ ทำไมรถเยอะแท้วันนี้
อ่ะเขาใส่บางฝุ่นเหมือนพี่เนี่ย
ขับตามรถใครก็ไม่รู้ครับ แหมลั่นเหลือเกิน
ใส่บางฝุ่นท้องช้างเลย ใช่ไหม
บางฝุ่นหลังท้องช้าง ท้องอึ่ง
อืม เนี่ยร้านนี้
ดูทรงแล้วน่าจะเป็นกระบะ3 มิตร โอ้ น่าจะเป็นเมกาครับคันนี้ โอ้พี่ใจจวดเหลือเกินนะ ความเร็วอยู่ที่80ครับ ไปเร็วซิ่งแค่นี้ บ้าโชว์ โชว์ควันดำหน่อยโชว์ควันดำหน่อย <laughs> เฮ้ยแตะเบรกได้ไหม เฮ้ยมีอะไรตรงนี้ เหมือนมีงาน ตรงนี้เหรอ
เอามาเทตรงนี้เลย
เดี๋ยวนะ โอ้เจอแล้วครับนี่ครับ หน้าตัวจริง <laughs> รถเสียกอล์ฟครับ เขาคานนะครับมาส่งหิน นี่ครับ มาส่งอยู่ แถวแถวสายตรี3เทตรงไหนเนี่ย รอชมครับ โอ้ดูท่อเขาสั่นตึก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 เลยครับ เทไม่ได้ครับต้องไปเทที่อื่น อุตส่าห์วิ่งมาครับต้องวิ่งกลับไปที่เดิม ยังไงสรุปวิ่งกลับไปที่เดิมเหรอ เสียครับ ทำไมท่อมันสั่นแท้ ไปเทที่เดิมนี่ โอเคโอเคกลับไปเทที่เดิมครับ กลับรถครับ ไปกลับรถอยู่ไหนอ่ะ
หวยล้มเลย
ไม่หอเลย <laughs> หอยังไม่ได้ โอเคครับถึงจุดหมายแล้วครับ เทราดหรือเปล่า เลย น่าจะเท แถวๆนี้แหละครับเพราะว่าหลุมเยอะครับ โอ้โห จัดมาเต็มกล่องเลยครับ เอา น่าจะเทราดครับ ยกยกยก ยกยกยก หมดเลยมั้งตรงนี้นะ เหลือเยอะเลย อ๋อ ถอยมา ยาวเลยยาวเลย ยกอีก ยกหมดเลย เรียบร้อยครับ ส่งงานได้ กับรถสวยๆหล่อๆครับ จากเขาอังคารมานี่ก็ประมาณ40 กิโลครับ หอหน่อยหอหน่อย ทำความดีไม่มีวันหมดอายุ โอเคครับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ กับ รถเสียก๊อฟ อยู่หน้าเทศบาลนิคม อำเภอบ้านกรวดนะครับ ติดตามกันได้ครับกับคันนี้ครับ ติดตั้งสปอตไลท์ จากร้านช่างเจครับคันนี้ ช่างเจประโคนชัย รอตังค์เหรอ สงสัยจะรอเงิน เดี๋ยวไปถาม เสียก๊อฟก่อนเอามากี่ตันครับเสียก๊อฟ เอามากี่ตันน่ะ กี่ตัน 11 ตัน 11 ตัน ไม่รวมรถอ่ะ อ๋อรวมรถกี่ตัน
รถ6 ตันกว่า
อ๋อโอเคโอเคโอเค
เกรดให้ผมไหมเนี่ย
จะบอกว่าลูกผมเนี่ยดูกับทุกวันเลย
<laughs> นะโอ้
ดูทุกวัน
โอ้ดูดัมซิ่งนะ
ครับ
ใช่น้ำจิ้มติดด่วน
ดูจนผมจำชื่อได้แล้วเนี่ย
<laughs> โอ้ ขอบคุณมากเลยนะครับ อยู่เทศบาลครับ
อะไรสลับเนี่ย
เอาไม่ได้หรอก
ไหน บอกแฟนดูทุกวันเลย นี่เลยให้สติ๊กเกอร์ไปอันหนึ่ง
ใช่ดูทุกวันจริงๆ
วันนี้เขาเลือกตั้งเหรอ
ใช่ครับเลือกตั้งผู้ใหญ่บ้าน
ใช่ค่ะวันนี้เลือกตั้ง
อ๋อ
งั้นพรุ่งนี้ช่วง ไหนก็ได้มันน่าจะโอเคกว่า
พรุ่งนี้ดีกว่าเอาที่สะดวก
อันนี้ให้เสียก๊อฟฝากหน่อยครับ
เฮ้ยแล้วจะออกยังไงวะเนี่ย
เอาเสียก๊อฟปิดให้ดูหน่อย อ๋อเดี๋ยวอีกอันหนึ่ง
ไปปิด
โอ้ไม่ต้อง
ไปปิดที่ไหนเนี่ยหกล้อก็ขายไปแล้วเนี่ย
อ้าวก็ติดในห้องน้ำก็ได้
แล้วติดไว้รถยนต์ อย่าลืมนะเสื้อเอามาให้กองช่าง
เอาได้ครับเอากี่ตัวครับ
สองตัวก็ได้ ผัวเมีย
ไป ขับรถปลอดภัยเด้อเสียก๊อฟ โอเคครับบ๊ายบายครับคลิปนี้สวัสดีครับ นี่เดี๋ยวเขาก็ไปหารถไถมาเกตเอานะ คนทำงานในนั้นก็จะออกไม่ได้หรอก โอเคครับสวัสดีครับผม